จิบกาแฟแลตึกนึกเรื่องราวเล่าประวัติศาสตร์นะครับ ก็นอกจากจะมาร้านนี้นะครับ มากินกาแฟที่ร้านนี้แล้วเนี่ย เราก็มานั่งคุยนั่งถกกันเรื่องประวัติศาสตร์ได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมโฟนจากร้านสวนหลังบ้านครับ เริ่มแรกก็ผมเรียนกับคับฟ้าก่อนครับ เขาก็สอนสูตรพื้นฐานนะครับ ว่าสัดส่วนควรจะใส่ข้นหวานข้นจืดเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนแปลงหมดเลย ผมก็ทำเป็นสูตรของผมเองครับ ช่วงนั้นก็ทำแจกฟรีนะครับนำทำให้คนนู้นคนนี้กินไปเรื่อย ทีนี้ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย มีเพื่อนมีรุ่นพี่อยู่คนเขาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยเปลืองนะ เราก็มา ทำขายดีกว่าไหนๆก็ทำแจกฟรีแล้วทำขายไปเลยผมก็เลยเกิดเออ ทำขายดีกว่า ถ้าเป็นเมนูที่ลูกค้าพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นโกโก้ครับเท่าที่คน ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย ก็มักจะได้ยินที่เขาพูดถึงว่าโกโก้ร้านกินจากร้านผมเนี่ยก็เข้มข้นนะครับ อย่างตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยผมก็ใช้ของไลโวนะครับก็คือของสังขะไลโวสังขบุรีที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองนะครับ เวลาเราเห็นลูกค้ามีความสุขนะครับ นั่นแหละครับมันมันยิ่งกว่าราคาที่เขาจ่ายให้เรา นะครับ มันมันคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนั่นคือ นั่นคือความประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะได้จากลูกค้า นะครับเป็นตัวการันตีว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยผ่านแล้วมาใช้บริการที่ร้านเนี่ยเรามีเครื่องดื่มให้เลือกสรรมากมายนะครับหลายรูปแบบนะครับทั้งอิตาเลียนโซดากาแฟชาโกโก้นะครับและทุกท่านเนี่ยยังจะสามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้ด้วยนะครับร้านเรามีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้มาที่ร้านเนี่ยอยากจะดื่มเครื่องดื่มร้านเรามากเลย อยากจะสั่งไปดื่มที่บ้านหรือว่าไปดื่มที่ที่ทำงานนะครับหรือที่ออฟฟิศของท่านเนี่ยก็สามารถสั่งได้จาก GrabFood นะครับหรือ Foodpanda ได้เลยนะครับเพราะเรามีบริการ ให้ทางนี้ด้วยนะครับ ครับก็ขอฝากร้านสวนหลังบ้านไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ถนนปากแพรกนะครับอยู่ไม่ไกลจากประตูเมืองกาญจนบุรีนะครับ นะครับก็เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึง จันทร์จันทร์ถึงถึงพุธนะครับหยุดพฤหัสหนึ่งวันแล้วก็วันศุกร์เปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับแต่วันเสาร์เนี่ยเราก็จะ เปิดแล้วก็ปิดพร้อมถนนคนเดินนะครับทุกๆวันจะเปิด เวลาสิบโมงนะครับ ปิดหกโมงเย็นนะครับ แต่ว่ายกเว้นวันเสาร์วันเดียวเราจะปิดสามทุ่มนะครับปิดพร้อมถนนคนเดิน หยุดพฤหัสครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า แปด สอง สี่ หกครับ